สบายดีจ้า สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกคนครับ สวัสดีตอน เสียงกล้องกระเทือนสนั่น ตักเอาปลาไปกินก่อนเด้อพี่น้อง เฮ็ดปลาราดพริกมื้อแลง เฮ็ดมื้อน่ะคือว่าแซ่บๆ ปลาราดพริกตอนเย็นนะคะ เลือกเอาก่อน จะเอาไปเลือกเอาก่อน พี่น้อง ตักบาดหนึ่ง Hello, welcome.
เสียกล้องวงจร ปลานี่บางมื้อก็สิกินอาหารเก่งเด้ บางมื้อกินอาหารบ่เก่งเด้พี่น้อง คันมื้อใดฝนตกอากาศครึ้มๆ มันสิกินอาหารบ่เก่ง นี่กินเก่งสิเบิดเลย มื้อเช้านี่ผัดบ่ค่อยกิน อยู่หน้ากล้องดนกล้องเว้าอยู่เบิดคืน จะเอาปลาไปทำราดพริกนะคะ สามโตส่ำมื้อนั่นล่ะ ไปราดพริกมันก็จะแซ่บๆ แต่ว่าโตมันพอดีหั้นนะ พอดีต้ม พอดี พอดีกับราดพริกเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ฮัลโหล พอดี พอดีต้มเลยเด้อจ้า พี่น้องจ้า พอดี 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 เข้าเฮือนครัวมาก็มีแต่หัวอาหารให้ลูก ผู้เต็มที่จ้ะพี่น้องเอ้ย จนสิบ่มีบ่อนตักเลย แต่หัวอาหารวันนี้เราจะทำปลาราดพริกนะคะ สูตรพอลล่า นี่ปลาตัวโตๆ ตัวโตๆ ตัวพอดีต้มยำเขาว่าส่ำนี้เนาะ สิคั่วแล้วก็สิทอดนะคะ มาเด้อ วันนี้มากินปลาราดพริกด้วยกันจ้า พี่น้องจ้า ผู้เดียว กินผู้เดียว หลังตู้ก็มีแต่ผลไม้ มะขามกับมะม่วงของโปรดนางนะ มีแต่กระสอบหัวอาหาร เต็มทีบอยู่ ปลาราดพริกตัวโตนะคะ นี่จ้าพี่น้อง กำลังสิทอดราดพริก อยู่ที่ครัวเล็กๆ เรานี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะเตรียมเครื่องราดพริกแล้วก็สิทอดปลาไว้ก่อนพี่น้อง นี่ ปลาสดๆ จากหนอง เนื้อหวานๆ จ้า เลี้ยงเองกินเองพี่น้อง สะอาดพร้อม บ่ต้องให้มันกินขี้หมูขี้ไก่ <laughs> เลี้ยงเองกินเองสะอาดสะอาดจ้า เนื้อก็หวาน โปรตีน ใส่อาหารปลาดุกโปรตีนล้วนๆ จ้าพี่น้อง ใหญ่ไวๆ นะคะ จะได้ขายสักทีค่ะ หมดตังค์เยอะแล้ว <laughs> ไม่มีตังค์แล้ว กำลังทอดปลาจ้า ฝั่งนี้ก็เตรียมเครื่องตำ รอดูตอนเสร็จจ้ะพี่น้อง มากินนำกันจ้ะ ปลาราดพริก ตัวไม่ใหญ่ ตัวกำลังแบบ ปลาไซส์นี่นะ มันกินได้เบิดกระดูก เวลาเราทอดนะ ยำกินนะ กรอบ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  แซ่บดีเด้อพี่น้อง ยั่วๆ จ้า ปลาราดพริกสูตรพอลล่านะคะ สูตรนาง นางใส่อันนี้ด้วยนะคะ ใส่หอมหัวใหญ่ ขั่วพริกกระเทียม หอมหัวใหญ่ด้วยจ้า เพราะชอบกินหอมหัวใหญ่ บางสูตรเขาเจ้าก็บ่ใส่เด้ ใส่แต่พริกกระเทียม แล้วก็รากผักชี เอามาขั่วก่อนแล้วเราค่อยเคี่ยวน้ำมะขามเปียกนะคะ อันนี้คือปลาที่ทอดสุกแล้ว กำลังเคี่ยวน้ำราดพริกอยู่จ้ะพี่น้อง นางใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนำ บางคนเพราะว่านางมักกินหอมหัวใหญ่ บางคนมันก็บ่มักเลย เข้มข้นเท่าไหร่ก็เคี่ยวเอาก่อนนะคะ เคี่ยวเสร็จแล้วเราก็จะราดปลาจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า น้ำจิ้ม จิ้มเด็ดๆ น้ำราดเด็ดๆ กับปลาตัวกรอบๆ นี่พี่น้อง เสร็จแล้วจ้า ปลาราดพริกพี่น้อง ยั่วๆ จ้า กินผู้เดียว มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า อยู่ที่บ้านสวนพอลล่านั่นเอง มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินปลาราดพริกนำกันจ้าพี่น้องจ้า ข้าวเก่าที่เหลือเราก็มาคนใส่กัน มาเด้อจ้า ปลาราดพริกยั่วๆ อาหารโปรด คือสิได้กินข้าวหลายดอกมื้อนี้ มาพี่น้องมา ปลาแบบว่า ปลาไส้พอดีกินเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อหวาน เลิศ แล้วเราเล็มกินฮอดกระดูกมันน่ะแซ่บ ปลามันแบบยังน้อยอยู่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาไส้เนี่ยก็เฮ็ดลาบพริกเลิศอยู่เด้ เพราะมันกระดูกมันอ่อน สามโต กลางคืนก็ตื่นมากินนะ นางมักหิวข้าวกลางคืน ติดนิสัย กลางเว็นบ่ค่อยกินข้าว กินข้าวคาบเดียว ขอบคุณทุกกำลังใจที่ยังดูนางอยู่นะคะ นางบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปดอกพี่น้อง มื้อละคลิปก็พอ เขาได้ถ่ายกันเลย แต่ในบ้าน แซ่บสมใจอยาก เมื่อก่อนก็เฮ็ดกิน เมนูต่อไปปลานึ่งมะนาวอาจารย์ ปลานึ่งมะนาวต้องตัวใหญ่ป่ะ มันใหญ่กว่านี้ก่อนนะ นางเป็นคนกินข้าวไวอะ ฝากบรรยากาศไว้สั้นนี้ด้วยจ้าพี่น้องขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามด้วยจ้าสบายดีด้วยจ้าพี่น้อง ยังจะกินต่ออีกนะคะเล็ง